สวัสดีค่ะ นี่คือการ กล่าวคำแผ่เมตตานะคะ
ว่าตามนะครับ
หลังจากการ
สัพเพ สัตตา
เดินจงกรมทำสมาธิ
สุขิตาโหนต
โดยเฮียทวีศักดิ์นะคะ
ุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
ทีนี้ คุณยายตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่าผมเดาว่าจะถึงร้อยกว่า
แข็งแรง
ยังแข็งแรงมากเดิน
เดินคล่องแคล่ว
สบายมากเลย
เดินคล่อง
ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เคยเป็นอะไรเลยนี่คนบุญ
สุขภาพดี
คน ลักษณะคือพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าการเดินจงกรมเนี่ยมันทำให้ร่างกายเรา เลือดลมดีขึ้น ทำให้ระบบขับถ่ายดี
ก็จะเป็นโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางกายและทางใจผู้สูงอายุนะคะ
นะครับแล้วก็ทำให้ใจดี ทำให้การตัดสินใจดีนี่ประโยชน์
ชุมชนตาดอกอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ของการเดินจงกรม นะครับเป็นประโยชน์มาก ทีนี้ ต่อไปเราก็จะไปปฏิบัติในอิริยาบถที่สอง
ก็ วิทยากรโดยนะคะคุณทวีศักดิ์
คืออะไรนะครับ นั่งสมาธินั่งสมาธิ
ในวันนี้
ผมก็จะนั่งด้วย
ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกๆท่าน
เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับก่อนก่อนที่เราจะจะนั่งเนี่ย อยากจะ นำเรียนนิดนึงว่า เป็นเรื่องปกติของ ของสิ่งรบกวนที่เข้ามา ทั้งทั้งตาทั้งหู ทั้งจมูกทั้งตาทั้งทั้งทั้งเอ่อ ทุกอย่างนะครับที่เข้ามารบกวน โดยเฉพาะที่เรานั่งตานี่ไม่กระทบแน่เพราะเราหลับตาอยู่ใช่ไหมตอนเรานั่งสมาธิเราหลับตาอันนี้ไม่กระทบหรอก แต่หูเนี่ย มีเข้ามาตลอดใช่ไหม